สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ ก็มาพบกับพี่ตอนเช้าอีกแล้วนะครับ ในชุดนี้ 300ครับพี่นะครับ300ในชุดนี้นะครับ มีอะไรพี่ๆได้โดดเด่นบ้างนะครับนะราคาก็อาจจะมีหลากหลายอยู่บ้างเป็นบางรายการนะครับลองเข้ารับชมดูก่อนพี่นะครับรับชมให้จบคลิปนะครับแล้วพี่ๆจะรู้ว่าความสนุกเป็นแบบไหนนะครับเราอกเราใจเช่นเคยครับพี่ใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางไอต่อขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอ มาเลยแล้วกันพี่นะครับรายการแรกของเรานะครับในช่วงวันนี้นะครับรายการแรกนะครับเอาเป็น นี่เลยพี่นะครับขออนุญาตใช้คำว่าเครื่องรางก่อนเลยนะครับหุ่นพยนต์ครับพี่ นะครับหุ่นพยนต์ครับพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นอาจารย์ปีหรืออาจารย์ลอยนะสวยเดิมธรรมชาติพี่เลี่ยมเก่าๆวินเทจแบบนี้เลยนะ แนวนี้เก่าแน่นอนนะครับเก่าแบบ 100% ครับพี่หุ่นพยนต์นะครับไม่ใช่ของเล่นทั่วไปแน่นอนผมเอา300ครับพี่รายการแรกนะครับในช่วงเช้านะครับแล้วก็หล่อโบราณครับพี่แนวองค์นี้เป็นหลวงพ่อพิงค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อพิงค์ลพบุรีพี่นะครับหลวงพ่อพิงค์โอ้โหเอ้ยนะครับนะพ่อพิงค์ลพบุรี เนี่ยดูรอยหล่อโบราณนี่พี่ดูคราบน้ำทองแม้หลุมกรวดต่างๆนะครับคราบขี้เบ้าเดิมๆเลย300 บาท นะครับหลวงพ่อพิงค์นะแนวพ่อพิงค์เอาไป300สวยเดิมธรรมชาติ300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของ นะครับองค์นี้จะเป็น วัดอะไรวะเนี่ยนะครับ2463เนี่ยพี่เนื้อแดงด้วยเป็นชินราชใช่ไหม เนี่ยครับ โอ้พี่ นี่ครับนะเดิมนะอันนี้เดิมเลยนะดูดิ เอาละลืมชื่อวัดอีกแล้วรอยตัวตัดยังมีอยู่เลยพี่ เนี่ยพี่ร่องรอยตัวตัดยังมีอยู่เลยพี่300นะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับเขาเรียกว่าพระรอดหลวง นะครับพระรอดหลวงนะครับองค์นี้นะสวย เห็นไหมสวยแล้วธรรมชาติก็พี่นะครับพระรอดหลวงนะ พระรอดหลวงเอา300นะครับพระรอดหลวงก็พี่เนื้อดูง่ายนะครับแล้วได้เดิมด้วยดินะราคาแบบเบาหวิวเลยพี่พระรอดหลวงนะ อันนี้ไม่ใช่พระคงนะเป็นพิมพ์พระรอดหลวงเอา300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่นะครับเทวรูปช้างนะครับเทวรูปช้างนี่ต้องใช้คำว่าเนื้อเขาสวย นะครับเนื้อเขาสวยกับพี่นะเป็นพิมพ์พระหล่อโบราณซึ่งด้านหลังตัวยันโดดเด่นนะครับเห็นไหมด้านหลังตัวยันโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ300 บาทนะครับช้างนะเทวรูปช้างสายใต้นะครับแล้วก็สมเด็จครับพี่อยู่ในกรอบนะองค์นี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ เนี่ยสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพี่ดูหลังเนี่ย โอ้โหพี่เอ้ยนะครับนะตังอิ้วเดิมๆเลยเอา300 บาทนะครับสมเด็จนะพี่นะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่300นะครับอยู่ในกรอบสแตนเลสนะ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อปานเนี่ยพี่คมกิ๊บเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยนี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูรูปทรงเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่อปานนะครับพ่อปานเนี่ยพี่ นะครับสมุทรสงคราม เห็นไหมนี่เดิมๆนี่พี่นี่มาดูเหรียญเดิมๆนี่เดิมเป็นแบบไหนนี่ดูเหรียญนี้เนี่ย นะครับดูเหรียญนี้นี่เอา500 บาทนะครับพ่อปานนะเอาไป500นะครับผงสุพรรณครับพี่ นะครับพี่ๆลองดูผงสุพรรณก่อนนะครับองค์นี้คราบทองยังติดด้านหลังอยู่เลยพี่นะครับแงะออกจากกรอบดูดิ นี่คราบทองนะครับคราบทองเดิมๆด้วยนะครับยังติดด้านหลังอยู่เลยพี่นะครับเดิมขนาดไหนพี่ลองพิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับอันนี้ได้เดิมได้ธรรมชาติแน่นอนสำหรับพระผงสุพรรณ1 ใน 5เบญจภาคี500 บาทนะครับผงสุพรรณนะ นะครับผงสุพรรณแล้วก็พระหูยานเลยพี่นะครับนะโอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับพี่ดูเนื้อชินเขาเนี่ยนะครับชินเก่าชินเดิมชินแห้งชินแบบธรรมชาตินะครับพระหูยานครับพี่นะครับด้านหลังลายผ้าแบบบางๆแต่ไขขึ้นคุมสวยงามมากนะครับไขขึ้นคุมสวยงามมาก300 บาทนะครับพระหูยาน แล้วก็รูปหล่อนะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับรูปหล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง องค์นี้วัดตโนดหลวงนะนี่ดูคลั่งเนี่ย วัดตโนดหลวงพี่ดูคลั่งเนี่ย คลั่งเดิมๆ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมครับพี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวชอครับพี่ไหมสอชอเนี่ย สวยนะครับอ้าวสวยแล้วได้เดิมเลยพี่ดูเนื้อได้เลยนะครับแห้งเก่าจริงหรือเปล่านะครับพี่แห้งเก่าจริงหรือเปล่านะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ เอา300 บาทนี่ครับ300นี่เลยพี่พระผงของเขานี่ก็ดูง่ายดิพี่พระแท้แลดูง่ายเลยนะครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลังยันครับพี่ดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงได้นะครับพระผงหลังยันครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เนี่ยอย่างเงี้ยพี่ถ้าจริงๆถ้าใช้พุทธคุณนะผมแนะนำเลยนะพี่นะครับราคาไม่แรงแต่ใช้พุทธคุณได้ 100% นะครับราคาไม่แรงใช้พุทธคุณได้ 100% อ่ะ300 บาท นะครับหลวงพ่อทบครับพี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับนะโอ้โหดูเนื้อดิ นะครับนี่คือหลวงพ่อทบนะพี่คาบเบ้าคาบตะกันเห็นไหมคาบเดิมๆเลยเนี่ยว่าคาบเบ้าคาบตะกันครับพี่นี่ดูรอยเนี่ย แล้วดูร่องรอยตกแต่งและแทงตะไบเนี่ย เอา300 บาท นะครับ300 บาทเหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่นะพ่อแดงครับพี่แจก เขาเรียกอะไรพระป่านะครับพระป่าครับพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ โอ้โหเนี่ยใช้คำว่าสวยเดิมธรรมชาติได้เลยพี่ นะครับพี่ใช้คำว่าสวยเดิมธรรมชาติได้เลยพี่พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่เลี่ยมเดิมนะไม่ได้แกะไม่ได้งัดแงะใดๆเลยพี่300 บาทนะครับพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับพ่อแดงเราก็องค์นี้เป็น ซุ้มกอขนมเปี๊ยะถ้าเนื้อออกโซนนี้เขาเรียกว่าเนื้อแกร่งนะครับเนื้อจะเป็นหินอยู่แล้วพี่นะครับจะเป็นฟอสซิลอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เนื้อแดงนะไม่ใช่เนื้อส้มด้วยนะครับเนื้อจะเป็นฟอสซิลแล้วพี่ลองดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ลองดูเนื้อเนี่ย จะเป็นฟอสซิลแล้วพี่300 บาทนะครับผม300ให้รัวๆเลยนะเนี่ยพี่ผม300ให้แบบรัวๆเลยนะครับแล้วก็องค์นี้ หลวงพ่อสุดครับพี่นะปี17นี่ครับปี17กับพระดูดิเห็นไหมลมดำนี่เดิมๆเลยพี่นี่ครับลมดำเดิมๆเลยพี่ด้านหลังดูตัวยันเนี่ยเป็นเส้นเลยไหม เห็นไหม เอา300พอสุดนะครับพอสุดเอา300 บาทนะครับแล้วก็สมเด็จองค์นี้นะครับจะเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับลงรักปิดทองไว้ สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้กระเทาะหน่อยแต่เนื้อในบอกคำเดียวเลยว่าไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แน่นอนนะครับไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์แน่นอนครับพี่นะครับเนื้อในนะโอ้โหแล้วสวยเดิมธรรมชาติ เห็นไหมสวยเดิมธรรมชาติเนี่ยพี่300นะครับองค์ลงรักปิดทองเอาไป300 บาทนะครับองค์นี้ครับพี่นะครับน่าจะเป็นปี08หรือเปล่านะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดน่าจะเป็นปี08หรือเปล่าพี่นะครับบล็อกแตกเนี่ยรอยปั๊มเนี่ยพี่หลังหนังสือนี่เดิมเลยเนี่ย นะครับหลวงปู่ทวดนะหลังหนังสือนะ เนี่ย เอา500เนี่ยเอา500 บาทนะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่า นะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่าครับพี่นะมวลสารเป็นเม็ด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 เลยพี่นะปู่เฮียงนะนะครับมวลสารเป็นเม็ดเลยนะเอา300นะปู่เฮียงวัดป่านะครับหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งพิมพ์นะครับนะซึ่งพิมพ์นี้ผมก็ไม่เคยเจอนะ และของทำเทียมเลียนแบบก็ไม่มีครับพี่นะพิมพ์นี้นะไม่มั่นใจว่าเป็นวัดไหนเท่านั้นเองพี่นะครับน่าจะเป็นประมาณปี05น่าจะประมาณปี05พี่เนื้อเดียวก็เตารีดเอเลยนะครับหน้าประมาณปี05เลยพี่ตะไบเดิมด้วย เห็นไหมตะไบเดิมด้วยพี่นะครับแค่หาว่าหน้าแบบเนี้ยบล็อกแบบเนี้ยวัดไหนเท่านั้นเองพี่นะครับเอา300เตารีด300 บาทอันนี้แบ่งปันกันศึกษาหาความรู้ครับพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไปเป็นปู่ฤาษีครับพี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับปู่ฤาษีนะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับพี่ องค์นี้วัดกลางนะ หลวงปู่บุญ นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับสวยแห้งเก่าเดิม300นะครับหลวงปู่บุญนะครับเป็นพระเปิดโลกดูเนื้อเนี่ย พี่ดูเนื้อพระเปิดโลกเนี่ย เห็นไหมพี่ดูเนื้อพระเปิดโลกเนี่ย ถ้าแบบเนี้ยนะถือว่าสุดแล้วพี่ สุดๆนะครับไม่มีอีกแล้วพี่เปิดโลกราคา300อ่ะแบบเนี้ยไม่มีอีกแล้วนะแบ่งปันกันไป300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่ดาวอาบาเช่ นะครับพี่จ๋าอาบาเช่ช้ำหน่อยนะครับช้ำหน่อยแต่คำเดียวเลยสุดๆนะครับเนื้อแบบนี้แหละพี่นะครับเนื้อที่ตามต้องการเลยนะครับเนื้อที่ตามต้องการเลยพี่ นะครับหลวงปู่ทวดเตารีดอาบาเช่300 บาท นะครับอาบาเช่นะแล้วก็หลวงปู่นาคเสกครับพี่นะครับสมเด็จโต2495นะครับแล้วหลวงปู่นาควัดระฆังสร้างนะครับแล้วหลวงปู่นาควัดระฆังสร้างดูเนื้อได้เลยพี่เนื้อถึงยุคแน่นอนนะครับนะเนื้อถึงยุคแน่นอนเนื้อหูเก่ากว่าพระบางองค์อีกนะครับเก่ากว่าพระบางองค์อีกพี่ ธรรมชาติเลยเอา500นะครับหลวงปู่นาคสร้างเอาไป500 บาทนะครับฤาษีหลังนางนะครับพี่จ๋าฤาษีหลังนางนะครับกุ โอ้โหพี่ดูเนี่ย กุวัดจุฬามณีนะครับฤาษีหลังนางเนี่ย300นะครับฤาษีหลังนาง300 บาทนะครับพรหมสีหน้าหลวงพ่ออีครับพี่นะครับพรหมสีหน้าหลวงพ่ออี เนื้อเมฆพัดครับพี่เดิมเลยเนี่ย เดิมแบบธรรมชาติเลยเอา300 บาทนะครับโบสถ์พราหมณ์นะครับองค์นี้นะพี่นะนะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับรุ่นโบสถ์พราหมณ์ครับพี่วัดสุทัศน์นะครับปี2485 2485เอา300โบสถ์พราหมณ์นะ300 บาทนะครับโบสถ์พราหมณ์แล้วก็องค์นี้ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยพี่นะครับเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติเลยนะพี่นะครับหลวงพ่อเนียม นะครับหลวงพ่อเนียมครับพี่นะครับสองหน้า พ่อเนียมเอา300นะครับพ่อเนียมนะแล้วก็ซุ้มกอครับพี่นะครับซุ้มกอ โอ้ดูเนื้อดิ นะครับองค์นี้เป็นซุ้มกอครับพี่นะครับกูวัดพิกุลนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่ฟอร์มร่ำดูดิกระหนกคมนะครับพิมพ์ใหญ่ฟอร์มร่ำกระหนกคม300 บาทผมบอกแล้วรัวๆเลยพี่วันนี้จัดให้300 บาทแบบรัวๆไปเลยนะครับแล้วก็เหรียญเชียราชครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเหรียญเชียราชคล้ายๆวัดเขาตะเขานะครับนะคล้ายๆนะพี่นะครับคล้ายครับคล้ายว่าจะเป็นเขาตะเขานะครับด้านหลังเป็นหลังยันครับพี่ยันตัวเดียวด้วยโดดๆมาเลย ไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนก็พี่ไม่เคยได้พบเจอนะเอา300 บาท นะครับแล้วก็พระองค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวครับพี่นะครับเป็นพระลีลานะครับหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวเนื้อหามวลสารชัดเจนครับพี่ นะครับพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนครับพี่นะครับหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวครับพี่ด้านหลังหลังยันครับพี่ เห็นไหมหลังยันชัดเจน ปู่เหรียญวัดหนองบัวเอา300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปู่เสกครับพี่ นะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปู่เสก โอ้โหธรรมชาติ นะครับพี่ธรรมชาตินะครับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปู่เสกนะ เอา300 บาทคมกิ๊บเลย300 บาท นะครับ300หลวงพ่อคูณเนี่ยพี่ พ่อคูณก็สวยนะครับจานเดิมด้วยนะครับหลวงพ่อคูณนี่พี่ดูหน้าดูตาเนี่ย นะครับดูหน้าดูตานี่นะครับจานเดิมด้วยนะครับรอยจานดั้งเดิมเลยพี่เนี่ยพี่จ๋ารอยจานดั้งเดิมเลยพี่แนวรุ่นสร้างบารมี19สร้างบารมีปี19 300 บาทนะครับ300แล้วก็นางพญาครับพี่นะครับนางพญานี้สวย นะเป็นพิมพ์สังคติพี่นะนางพญานะ นี่ดูเนื้อได้เลยเนี่ย นางพระยาพิมพ์สังคติ นะครับนางพญาเอา เนี่ยนางพญาเอา500นะนางพญานะ นี่ครับพี่นะครับปู่ทวดนะพี่นะพิมพ์ชรูดโอ้โหเนื้อย่นเป็นหนังช้างเลยนะครับเพราะเนื้อย่นเป็นหนังช้างเลยพี่นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ชรูด300 บาท นะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เป็นกู่วัดกลางวะ นะครับกรุวัดกลางวะพี่นะพี่ลองดูนะ เนี่ยสวยเดิมธรรมชาติพี่นะครับน่าจะเป็นกรุวัดกลางนะดูดิ วัดกลางคลองข่อยพี่ เนี่ยพระที่เดิมได้ธรรมชาติพี่วัดกลางคลองข่อย300 บาท นะครับองค์นี้นะเอา300พี่วัดกลางหูพระอย่างเดิมไม่ได้แกะออกมาดูเลย300 บาทนะครับนี่300ให้รัวๆนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม นะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์ เอา300ตะกั่วรองพิมพ์นะนะครับพระปิตาเนื้อเมฆพัด นะครับสำหรับพระปิตาเนื้อเมฆพัด เนี่ย องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทาครับพี่นะพระทาเกอเดียวนะนะครับปิตาเนื้อเมฆพัด หลวงพ่อทาเกอเดียวครับพี่ เกอเดียวเอา300บาทนะครับปิตาเกอเดียวนะ แนว300 บาทอุปคุตครับพี่สำริดเงิน นะครับเป็นสังกระจายอุปคุตครับพี่พิมพ์ปั้นนะครับนะเป็นพิมพ์ปั้นเนี่ยพี่แก้วจะกรอบเลยนะครับเนื้อสำริดเงิน เนี่ยดูประคำเป็นเม็ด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 คาบขี้เบ้าเดิมๆนะครับคาบขี้เบ้าเดิมๆเอา300 บาทนะครับเป็นอุปคุตครับพี่พิมพ์สมาธินะครับนะอุปคุตพิมพ์สมาธิแล้วก็องค์นี้เป็น องค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าปิตาไอเป็นซุ้มกอขนมเปี๊ยะ นะครับองค์นี้เป็นซุ้มกอขนมเปี๊ยะครับพี่ แกร่งแห้งเก่าเดิม300 บาทนะครับขนมเปี๊ยะนะแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับรอยใช้รอยช้ำรอยเขานี่แบบว่าเด็ดๆเลยพี่เฮ้ยรอยเขานี่แบบเด็ดๆเลยนะ ช่อเดิม เอา500 บาท นะครับช่อเดิมนะแล้วก็องค์นี้เป็น สมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้เป็นโอ้โหพี่เอ้ยตะปังหุ่นพรมดูง่ายสบายตาพี่นะครับคาบกรูเดิมๆเลยนะครับพี่จ๋าดูง่ายสบายตานะครับคาบกรูเดิม เห็นไหม คาบกูเดิมๆเลยพี่เอ้ยนะครับเราไม่ได้เจอบ่อยๆเราไม่ได้เจอบ่อยๆเนี่ย นะครับเนี่ยคาบกูเดิมๆเลยเอา500นะครับบางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหม500 บาทแล้วก็องค์นี้ก็พี่นะหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับโหสวยเดิมธรรมชาติพ่อยอดนะ พ่อยอดเอา300นะพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดเจ้าพี่นะครับองค์นี้คาบขี้เบ้าเดิมๆเลยคาบขี้เบ้าคาบตะกันเนี่ย ข้างๆเห็นไหมคาบดำๆเห็นไหมคาบขี้เบ้าคาบตะกันนี่คือร่องรอยการหล่อโบราณแบบ เดิมๆมาพี่นะแบบไม่ต้องเถียงกันเลยนะครับคาบตะกันยังอยู่คาบตะกันรอยหล่อ500 บาทนะครับคาบตะกันรอยหล่อแล้วก็วัดชายทุ่ง นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับหน้านกฮูกครับพี่นะวัดชายทุ่งเอา300นะครับเนื้อตะกั่วโหดมาก300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็พระชัยครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระชัยวัดหนัง นะครับพระชัยวัดหนัง เห็นไหมพระชัยวัดหนังนะครับเอา500นะครับพระชัยวัดหนังหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลนะ โอ้พี่ดูเนื้อเนี่ย พ่อธรรมจักร วัดเขาธรรมมูลเอา300 บาทนะครับพ่อธรรมจักรแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับพ่อเดิมพ่อค้าย หูรอยจานยังอยู่เลยพี่นะครับหลวงพ่อเดิมพ่อค้ายรอยจานยังอยู่เลยพี่นะครับด้านหลัง นี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อเดิมพ่อค้ายนะเอา300 บาท นะครับพระเนื้อดินครับพี่นะครับหลวงพ่อโบยนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเป็นพระเนื้อดินนะ เนื้อดินพ่อโบยเอา300นะครับเนื้อดินพ่อโบย พระปิตาครับพี่นะครับเป็นพระปิตาฐานสูง นะครับหลวงปู่รอดวัดโคนอนมานะครับพระปิตาฐานสูงนะครับอุดครั่งเดิมๆด้วย ดูดิอุดข้างเดิมๆด้วยเอา500นะปิดตาฐานสูงนะครับหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อแดงครับพี่นะครับเนื้อแดงแบบออกทองแดงเถื่อนเลย เห็นไหมเนื้อแดงแบบออกทองแดงเถื่อนเลยพี่นะหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลเนี่ยพี่ สวยครับพี่นะปูสุกเสกนะเหรียญห่วงเชื่อมเอาไป300 บาทนะครับเหรียญนะพี่นะเหรียญเนื้อตะกั่วครับพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญของ หลวงเชียราชนะครับอันนี้เป็นตะกั่วรองพิมพ์นะครับซึ่งขอบกระบอกนะ ตะกั่วรองพิมพ์ขอบกระบอก เอา300 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับทรงพลใหญ่ นะครับนะนี่คล้ายๆทรงพลเลยพี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับองค์นี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะ ดูง่ายเลยพี่นะครับเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อดินเดิมนะครับไม่ได้ดินเสริมเติมแต่งครับพี่ดินเสริมเติมแต่งอาจจะมีส้มบ้างอะไรบ้างนะครับอันนี้คือดินเดิมๆองค์นี้นะคือดินเดิมแน่นอนนี่พี่แบบ 100% แกบหลุดยังมีอยู่เลยนะเห็นไหมรอยสี่เหลี่ยมนะรอยร่องรอยแกบหลุดร่อนนะครับเนี่ยดูด้านบนเนี่ยช่วงเห็นไหมเนี่ยร่องรอยแกบหลุดร่อนยังเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่เลยพี่นะครับเอา500นะครับ500 บาทนะครับเต่าครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินบางคานนะครับนี่ก็เนื้อสวยไหมเนื้อเหลืองแบบว่าเขาเรียกเหลืองทองรูปบวบเลยนะครับไม่ใช่เหลืองธรรมดาพี่เหลืองแบบทองรูปบวบพี่ดูเหลืองเนี่ยเหลืองโอ้โหเหลืองอ้อยหลอยเลยเหลืองอ้อยหลอยเลยพี่เอาไป500 บาท นะครับแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับนี่ครับพี่นะครับพระรอดกูอุโมงค์สวยเดิมเก่าอันนี้ต้องใช้ว่าเก่ามากครับพี่นะครับไม่ได้ทั่วไปธรรมดาแน่นอนนะครับองค์นี้นะครับพี่ดูร่องรอยคราบสนิมที่อยู่ในกรุอุโมงค์นะครับคือจับติดอย่างหนาแน่นนะครับจับติดอย่างหนาแน่นไม่ใช่เพิ่งไปราดมาใหม่นะครับจับติดอย่างหนาแน่นนะ เอา900 บาท นะครับเช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ